ด่าน โกสัมพี อ้าววิ่งย้อนสอนมาได้ไงว่ารถตำรวจน่ะ อะ เรียกตรวจอะไรเนี่ย ตรวจอะไรเว้ย
ครับเชิญครับพี่
ตรวจอะไรอ่ะ
ทุกอย่างครับ
ฮะ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
เอ๊ ตรวจทุกอย่าง เฮ้ย <laughs> ตรวจอะไรบ้างอะตรวจทุกอย่าง เอ๊ะชักสงสัย แวะซะหน่อยดิ เขาตรวจอะไรกัน รถมันติดอะนะครับ เอาตรวจทุกอย่างว่างั้น เอ๊ะมันตรวจอะไรบ้าง แป๊บหนึ่ง ตอบไม่ชัดเจนนะเนาะ พอตอบไม่ชัดเจนก็ไปถามให้มันชัดเจนเมื่อกี้เห็นหัวหน้าอยู่นะครับน่าจะเป็นหัวหน้าด่านอยู่ ด่านโกสัมพี ตรวจทุกอย่างว่างั้น ประชาสัมพันธ์นะ ให้ ให้ตำรวจสักนิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตรวจทุกอย่างเนี่ยตรวจอะไรบ้างอ่ะ นะมันเป็นด่านด่านยังไง ตรวจทุกอย่าง รถติดครับตะกี้รถติด นะครับมืดหน่อย บอกตรวจทุกอย่าง ตรวจฉี่ด้วยไหม หวังว่าคงได้รับคำตอบ ที่กระจ่างนะครับ รถมันติดครับสามช่องจราจรเหลือ ช่องทางเดียว สถานีตำรวจภูธรโกสัมพีนคร เมื่อก่อนนี้ก็ ตรวจเยี่ยวกันในวัด ใช่ไหมฮะ อ้าว ให้อ่านป้ายกันดูก่อนนะครับ ดูป้ายกันก่อน สกัดการหลบหนี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหัวหน้าครับ
เห็นแล้วครับอ่าสอบถามได้ครับ
เออ ประชาสัมพันธ์กันหน่อย
ครับผมได้ครับได้ครับ
นะครับ ว่า ด่านนี้เป็นด่านอะไรเนี่ยเพราะว่าลูกน้องท่านตอบไม่ชัดเจน
อ๋อเป็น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 จุดตรวจอ่า
ว่าตรวจทุกอย่างไง
เอ่อเกี่ยวกับการลดอุบัติเหตุ เป็นด่านความความมั่นคงครับ
เออ
จุดตรวจสำคัญ
มั่นคง
จุดตรวจสำคัญครับจุดตรวจสำคัญ
จุดตรวจสัมพันธ์
ครับผม
อ่าสรุปแล้วจะเป็นด่านมั่นคงหรือจะเป็น
เป็นจุดตรวจสำคัญครับ
อ่า <laughs> นะ อันนี้เรามาประชาสัมพันธ์กันนะถ้าทำดีพวกผมยินดีที่จะชมเชย
ครับครับครับ ครับครับได้ครับได้
นะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งมันก็อย่างเส้นเนี้ยมันก็สุ่มเสี่ยงกับเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างที่เรารู้
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าถ้ามันเป็นจุดสกัดนะมันเป็นจุดสกัดอันนี้ประชาชนโดยทั่วไปเขาจะไม่ได้เคลือบแคลงสงสัย
ครับ
แต่นี่เหมือนกับว่ามาชะลอรถเนี่ยซึ่งรถมันลงมาคือมันเป็นสายหลัก
ใช่ฮะ
ใช่ไหมแล้วทีนี้รถมันติด อ่าแล้วทีนี้การเร่งระบายรถเราเราดำเนินการยังไง
เราก็จะดูความเหมาะสมครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ารถเราเราอาจจะติดหนาแน่นเราก็จะ ค่อยๆระบายช่วงช่วงระบายไป
อ่า
ครับไม่ไม่ให้ติดไม่ให้ติดแน่นอน
อ่า ไม่ให้ติดใช่ไหมอ่าแต่กี้ผมตามหลังก็มามันติดอ่ะ
ครับไม่ให้ติดแน่นอน อ๋อมันมันมันอาจจะมีเป็นช่วงเป็นบางช่วงฮะเป็นบางช่วง
อ่า
รถทุกรถบรรทุกกับรถใหญ่มันจะวิ่งช้าๆครับ
ฮะ อ่าอ่า
มันจะมีช่วงช่วงติดบ้างนิดหน่อย
อ่า ทีนี้
แต่แต่เราจะปล่อยไหลตลอด
ผมผมผมไม่ไม่ทราบว่ายศอะไรมันเนี่ย
ผมร้อยตำรวจตรีครับ
ร้อยตำรวจตรีนะ
ครับผม
อ๋อ แล้วแล้วผู้
เป็นหัวหน้าควบคุมด่านวันนี้ครับ
เป็นเป็นหัวหน้าควบคุมด่านในป้ายมีไหมป้ายชื่อมีไหม
ครับ ก็เรากำลังปริ้นออกมาครับปริ้นออกมา
ไม่ใช่
อันนี้ป้ายใหม่เพิ่งเพิ่งดำเนินการมาติดตั้งวันนี้เลย
อ่ะเอาเอาแส
อ่าใหม่เอี่ยมเลยครับ
แสดงว่าผู้หมวดก็ยอมรับว่าในป้ายยังไม่มีชื่อผู้หมวด
ครับครับกำลังกำลังกำลังปริ้นดำเนินการติดตั้งเพราะเพิ่งป้ายได้ได้รับมาจากภูธรจังหวัดวันนี้ครับ
อ่า อืมแล้วทำไมทำไมเดี๋ยวหมวดอย่างนี้
ครับผม
เอ่อเพื่อให้ใครข้อสงสัยผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ครับ
อ่าถ้าไม่พร้อมก็ อย่างนี้ได้ไหมให้มันพร้อมก่อนค่อยค่อยค่อยปริ้นออกมาก่อนเพราะว่าปริ้นมันไม่น่าจะยาก
ได้ครับได้ครับได้
เออแล้วแล้วแล้วถ้าถ้ายังไม่พร้อมเนี่ย นายเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าไม่พร้อมอย่าตั้ง
ครับ
เพราะว่ามันมันตอนนี้เราต้องช่วยกันว่า
ใช่ฮะ
ทำยังไงจะดึง ศรัทธาให้มันกลับมาสู่วงการตำรวจ
แต่เราเรามีหมดแล้วกล้อง ซี ซี ที วี เราก็มีมีพร้อมหมด
อ่ากล้อง body cam ก็มีเปิดทุกตัวใช่ไหม
ครับมีพร้อมพร้อมหมดครับครับผมครับผมพร้อมหมดครับ
ตัวนี้เปิดหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีไฟ
เปิดครับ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 
เออ
เปิดทุกตัวครับ
อ๋อเปิดทุกตัวนะ
ของเรามีทุกตัวครับ
เออทีนี้ทีนี้ก็ขาดเฉพาะเรื่องป้ายป้ายใช่ไหมแล้วแล้วถ้า
ครับผมครับผม
ป้ายปริ้นเป็นกระดาษแต่มันฝนมันตกครับ
ฝนมันตกมันเปียก
ฝนตกมันเปียกแล้วต้อง
เราก็ต้องต้องต้องทำเป็นเป็นเป็น
อ๋อ
อันนี้เขาเคลือบกำลังเคลือบอยู่
รูปแบบ เป็นเป็น
อ่าอ่า
ตัวแบบติดป้ายถาวรเลยครับ
อ่า อ่า
ครับ
ไม่ถ้า ที่ที่ผมทำหมดเนี่ยว่าเอาวันนี้ไหนๆก็อ่านายสั่งให้เป็นผู้ควบคุมแล้วใช่ไหม
ครับผม
เออฝนมันยังไม่ตกก็น่าจะปริ้นมาติดก่อนหน้า
ครับครับได้ได้
ใช่ไหม
ครับ
เออมันไม่มีชื่ออ่ะพวกผมเอาเอาอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่ได้เข้มงวดอะไรกับตำรวจเพราะว่าเรา เรารู้ว่าตำรวจตอนนี้งานเยอะ
ครับ
งานหนักนะยิ่งพนักงานสอบสวน แล้วอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากผู้หมวดนะว่าเอออย่างวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เออตรงเนี้ยผมผมถามหมวดตรงๆว่ามีการตรวจฉี่ไหมวันนี้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
ครับเราจะดูดูพฤติการดูพฤติกรรมก่อนครับ
อ่าอ่า ก็คือถ้ามีเหตุสงสัยก็อาจจะตรวจ
ครับผมครับผม ครับอาจจะเป็นบางรายเท่านั้น
อ่าแต่ทีนี้แต่ทีนี้ไอ้เรื่องสืบสอบมาก่อนนี่ก็ไม่ต้องพูดถึง
ครับ ครับ
ก็คือเห็นพิรุธว่าอาจจะมีอาการที่เราเคย
ครับ ใช่ครับ
เคยเคยประสบพบเจอมา
ใช่ครับ
อ่าตามตามวิชาการหรือแผนที่เคยปฏิบัติมา
ใช่ครับ
ลักษณะอย่างนี้มึงเล่นมาแน่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ความชัดเจนสูงไหมครับ
เออไม่มันต้องตอนนี้ เนื่องจากว่าผู้บังคับบัญชาหนึ่งก็ยังยังเหมือนกับว่าท่านก็เป็นห่วงนะท่านเป็นห่วงมากเกี่ยวกับ ทำยังไงอ่ะมันมีตำรวจไปซุกปีกนักลงนักเลงมันทำเสียกันเยอะใช่ไหม
ครับ
ทีนี้อย่างภาคหกเนี่ยตอนนี้เออไม่รู้ว่าผู้บังคับการเป็นยังไงบ้างไม่รู้
ก็ท่านก็ ก็ต้องรอดูคำสั่ง
เออ
ที่จะถึงเนี่ยครับว่าว่าท่าน ท่าน
อ่า
อยู่ต่อหรือไม่ก็ต้องเราต้องรอนโยบายอีกทีนะครับ
อ่าอ่า อ่า
ครับ
อันนี้ ก็ฝากฝากผู้หมวดนิดนึงว่า ตั้งไม่ว่าหรอกแต่ให้ให้
ครับ
เอ่อคือถ้ามันรถมันติดก็ต้องช่วยเร่งระบายเพราะว่ารถมันมันเป็นเส้นหลักเนาะ
ครับเส้นหลักเส้นหลัก
เออมันเป็นเส้นหลักถ้าเราถ้าเราด่านของเราเนี่ย ซึ่งตั้งเนี่ยถ้ามันมันไม่ใช่จุดสกัดอะเพราะว่าลูกน้องท่านก็ตอบผมแบบ
ครับ
ไม่งั้นผมไม่จอดหรอก คือคืออย่างนี้แนะนำลูกน้องนิดนึงว่าการที่จะตอบประชาชนน่ะ
<laughs> ครับครับ
อย่าอย่าอย่าตอบแบบมักง่าย
ครับ
เพราะมันเสียชื่อผู้ควบคุม
ครับผม
แต่ไม่บอกว่าตรวจทุกอย่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อันนี้มัน
ไป
อันนี้มันไม่ใช่ด่านนะ
ชะลอรถ
อันนี้เป็นจุดตรวจ
ครับ
เดี๋ยวอย่างนี้ใกล้เกษียณหรือยัง ถ้าเกิดฮะ
ใกล้ๆแล้ว ใกล้ๆแล้ว
เออใกล้ๆก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังแผนกล้องมาหานาย เพราะนั้นถ้าเราตอบสวนนายเดี๋ยวมันจะเป็นภาพพจน์ที่ไม่ไม่ไม่น่ารัก ใช่ไหม เพราะโกสัมพีนี้ผมก็เข้าไปโรงพักหลายครั้งแล้วนะแต่แต่ผมชื่นชมอย่างหนึ่งว่าถ้าถ้าสมมุติว่าหมวดบอกว่าอ้าวโอเคไม่ได้ตรวจฉี่แล้ว
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เอาทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นก็
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ครับ
จะสร้างห้องน้องห้องน้ำอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็
ตอนนั้นเป็นจุดตรวจของภาคของภาคครับ
เออถ้าเป็นของภาคไม่ไม่ว่ากัน
ใช่
นะไม่ว่ากันก็คือคือเอาง่าย
ไอ้นั้น นั้นจะยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่นี่แต่นี่เราเราเราเป็นเป็นการชั่วคราวคือไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่าถ้า อ่า
พอพอครบกำหนดปุ๊บเราก็ยุบยุบเลิกด่าน
เอายี่สิบสี่มันก็ทั้งวันทั้งคืนเลยยี่สิบสี่
อันนี้อันนี้ไม่ยี่สิบสี่ครับ
ฮะ
ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหมายความว่าเป็นการชั่วคราวคือหมายว่าอาจจะสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วแต่
อ่าก็
แต่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็คือมันยังไงมันก็เกินไม่ได้ล็อกวันหนึ่งมันก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะใช่ไหม
ครับ มันมันไม่มันไม่เกินอยู่แล้ว
แต่มันก็คือหมายความว่าผู้หมวดกำลังอาจจะจะอธิบายว่าอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ควบคุมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผมครับผมครับ
เออเอาว่าแล้วแต่ความเหมาะสม
ครับแล้วแต่ความเหมาะสมครับ
ใช่ไหมเราเราไม่ได้ตึงเครียดเกินไปในการที่มาตั้งด่าน
ครับใช่ ใช่ครับ
อ่ะโอเคงั้นก็
ครับผม
ฝากผู้หมวดนิดนึงถ้าถ้าป้ายมันยังไม่มีชื่อก็
ครับ ครับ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 เดี๋ยวดำเนินการเลยครับ
ทำให้พร้อมแล้วกัน
ครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับหมวด
ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับตำรวจทุกนายครับผม
มีอะไรได้ครับได้ครับ
อ่าก็ชื่นชมกันถ้าทำดีนะไม่ว่ากันโอเค
ครับผมครับผมครับครับ ได้ครับได้ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมครับผม
<laughs> โอเค นะครับผมก็เดี๋ยวขอ ปิดไลฟ์ตรงนี้เลยเพราะว่าอ่ะโอเคเมื่อตำรวจเขาทำก็นิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆกรณีที่ป้าย <laughs> ป้ายยังไม่ ยังไม่ได้ติดชื่อตัวเองนะครับ นะอ่าถ้าเขารับปากว่าไม่ได้ตรวจฉี่แล้วก็โอเคแหละนะฮะ อ่าถ้าตรวจก็ต้อง มีเหตุ อันควรเชื่อหรืออันควรสงสัยนะฮะถ้าสงสัยแล้วมันต้องมีเหตุควรเชื่อ แต่เราไม่เอาแล้วนะไอ้ประเภทตรวจแล้วไม่เจอก็ขอโทษสักคำไม่มีนะครับอันนี้อันนี้ไม่ คือเราไม่ปรารถนาจะให้ตำรวจทำอย่างนั้นนะฮะเรียกทุกคันสงสัยทุกคันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ นะครับเพราะนั้นเอ่อด่านโกสัมพีนะครับมา มาเยี่ยมให้ตามที่พี่น้องเราร้องเรียนนะครับ อ่าเราจะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ ที่อย่างชาวบ้านเขาพูดนะบอกว่าเออมีการเรียกรับผลประโยชน์กันตรงด่านอะไรอย่างนี้ไม่ จะต้องไม่มีนะครับที่ภาคหกนะครับ นะถ้ามี <laughs> ถ้ามีก็ ถ้ามีก็ เออเวรใครกรรมมันน่ะ <laughs> นะครับเวรใครกรรมมัน อ่าโอเคนะครับผมขออนุญาตปิดไลฟ์เพราะว่ากล้องกล้องหน้าไม่ชัดนะฮะกล้องหน้าไม่ชัด อ่าพี่น้องรถบรรทุกนะฮะที่ร้องเรียนมานะครับก็มาดูให้แล้วก็เป็นรับปากกันแล้วนะว่าจะไม่มีการเรียกรับผลประโยชน์ ตรงด่านอีกนะครับแล้วก็จะไม่ตรวจฉี่ อย่างเป็นล่ำเป็นสันเหมือนเดิมนะขอบคุณและสวัสดีครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ